พระพุทธรูปหินอ่อนงามซึ้ง กล้วยอบน้ำผึ้งรสดี ประเพณีขึ้นธาตุ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ แหล่งผ้าทอชาวกะเหรี่ยง อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของชาวกะเหรี่ยงมานานกว่าร้อยปี ต่อมามีประชาชนชาวจังหวัดลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ น่าน อพยพถิ่นฐานเข้ามาอยู่ เนื่องจากพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีลำห้วยแม่ระมาดที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำการเกษตรกรรม จึงได้ชักชวนญาติพี่น้อง ย้ายถิ่นฐานเข้ามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีชื่อว่าบ้านแม่ระมาด ตามชื่อของลำห้วย มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่าน ขึ้นกับอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ต่อมาพญาอินทรคีรี นายอำเภอแม่สอดในสมัยนั้น ได้พิจารณาจัดตั้งให้เป็นกิ่งอำเภอแม่ระมาด เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพื่อประโยชน์แก่การปกครอง จนกระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทางราชการได้ยกฐานะให้เป็นอำเภอแม่ระมาด โดยมีขุนโสภิตบรรณลักษณ์ หรือนายอัมพันธ์กิติขจร เป็นนายอำเภอคนแรก ปัจจุบันมีนายเลิศศักดิ์ทับพึ่ง เป็นนายอำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดตั้งอยู่ทิศตะวันตกของจังหวัดตาก อยู่ห่างจากอำเภอแม่สอด สามสิบสาม กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดตาก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสิบสี่ ไร่ คิดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบหกจุดแปดสองสองสี่ ตารางกิโลเมตร มีแนวชายแดนติดต่อกับประเทศเมียนมา เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร โดยมีแม่น้ำเมยเป็นเส้นแบ่งกั้นเขตพรมแดน อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก แบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีประชากรจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบ คน แบ่งเป็นชาย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน หญิง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน มีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย มีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาคริสต์ และมีบางส่วนที่ยังคงนับถือผีตามบรรพบุรุษ มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทางศาสนา สาธารณูปโภคพร้อม สิ่งแวดล้อมดี การศึกษามีมาตรฐาน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก แบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด หมู่บ้าน มีวัดอยู่ สาม วัด สำนักสงฆ์ สี่ แห่ง โบสถ์ เก้า แห่ง มีสถานศึกษา สังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน ห้า แห่ง สถานศึกษา สังกัด การศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ แห่ง สถานศึกษา สังกัด ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน สอง แห่ง และสถานศึกษา สังกัดกองกำกับตำรวจตระเวนชายแดน จำนวน หนึ่ง แห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประวัติความเป็นมาของวัดทุ่งมะขามป้อม เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านทุ่งมะขามป้อม ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก นามเดิมคือสำนักสงฆ์ทุ่งสิทธาราม มีความหมายว่า อารามแห่งความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดือนหกเหนือ ก่อสร้างกุฏิขึ้นเป็นประถมฤกษ์ โดยผู้ใหญ่กรขัดธรรมศรีและผู้ใหญ่ดีวงยาทันเป็นประธานวัด มีครูบานุชเป็นผู้อยู่ริเริ่ม ต่อมาพระอาจารย์สุพจน์ สุวโจ จากวัดอุโมงค์ สวนพุทธธรรม จังหวัดเชียงใหม่ ลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ได้เข้ามาบูรณะวิหาร กุฏิสงฆ์ หอระฆัง สืบมาจนถึงสมัย ตุพ่อพุทธก็ถึงการเปลี่ยนแปลงจากสำนักสงฆ์ทุ่งสิทธาราม ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดทุ่งมะขามป้อมอย่างสมบูรณ์ โดยมีกำนันแก้วขัดธรรมศรีดำเนินการขอจัดตั้งวัดจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจนสำเร็จเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีพระอธิการกัมปนาทธีระปัญโย หนานวี เป็นเจ้าอาวาส ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอาณาเขตธรณีสงฆ์จำนวนกว่า ยี่สิบหก ไร่ ปัจจุบันมีพระอธิการบุญยง ปภากโร เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำวัดอยู่จำนวน สิบสาม รูป มีการร่วมแรงพลังศรัทธาขับเคลื่อนการพัฒนาวัดมาจนถึงปัจจุบันนี้ วัดทุ่งมะขามป้อมได้ดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชน ประชาชน ชาวตำบลพระธาตุและอำเภอแม่ระมาดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรณรงค์การนำธรรมะไปสู่ภาคปฏิบัติ ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดการพัฒนา ฝึกฝน คิดดี พูดดี ทำดี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสังคมที่สงบสุข โดยยึดหลักการศีลห้าละอบายมุขต่างๆ นำพาไปสู่การมีส่วนร่วม จันลงไว้ในพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป จึงได้จัดกิจกรรม ลด ละ เลิกเหล้าเข้าสู่ระบบบำบัดรักษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในกิจกรรม วันงดดื่มสุราแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมอำเภอยิ้ม เคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด พิษร้าย ทำลายครอบครัว โครงการ หมู่บ้านสีขาว ลด ละ เลิก ยาเสพติด อบายมุข โครงการหมู่บ้านสะอาด ความสุจริต โปร่งใส โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหมู่บ้านวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรม กลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ กลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม และกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าชุมชน มีการจัดตั้งคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ชรบ คณะกรรมการส่งเสริมความสามัคคีและคุ้มครองสิทธิชุมชน เฝ้าระวังความรุนแรงภายในหมู่บ้าน คุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี กิจกรรมปล่อยนก ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโค กระบือ มีการตั้งกฎระเบียบใช้ในชุมชน การไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่ชุมชนและหมู่บ้าน มีกิจกรรมการไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญตักบาตร เจริญศีลภาวนาในวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมบรรพชา อุปสมบทภาคฤดูร้อน กิจกรรมประเพณีเดือนยี่เป็ง ฟังธรรมมหาชาติ แห่ประทีป ปล่อยโคม และปูจาคาถาพัน กิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะ กิจกรรมทำวัดสวดมนต์ แผ่เมตตา นั่งสมาธิ เดินจงกรม ประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ ประเพณีสรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์ ประเพณีบูชาเทียนสะเดาะเคราะห์ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คนในชุมชน ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเกศแก้ว จุฬามณีศรีชัยโชคมิ่งเมือง ประเพณีตานข้าวใหม่ ตานข้าวหลาม ข้าวจี่ ตานหลัวพระเจ้า การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้อง ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีนายเสาเอี้ยงหมี เป็นปราชญ์ท้องถิ่น ด้านศาสตร์ล้านนา มีร้อยตรีสมบัติกองจินดา เป็นปราชญ์ท้องถิ่น ด้านการเกษตรกรรม มีสินค้าโอท็อปที่โดดเด่นของชุมชน โดยการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและการจัดการพลังงานครบวงจร ในชุมชนระดับตำบล และวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี เอส วิสาหกิจชุมชนแปรรูป สมุนไพรปลูกรัก คุณจร เสาวลักษณ์ มณีทอง ได้นำแนวคิดการพัฒนาต่อยอด พืชสมุนไพร เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต ทำให้ผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก ส่งผลให้กลุ่มแม่บ้าน ชาวบ้านในชุมชน มีรายได้ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ให้แก่เยาวชน ประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ มีกิจกรรมการดูแลสุขภาวะของผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ การเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออก และการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และโรคอื่นๆภายในชุมชน ตำบลและหมู่บ้าน มีการจัดการขยะรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีพระสงฆ์ผู้นำชุมชน เยาวชน ประชาชนในพื้นที่ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการพัฒนาพื้นที่ การนำหลักเบญจศีล เบญจธรรมไปประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาหน่วยงาน องค์กร และหมู่บ้าน จนเป็นที่ประจักษ์ได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านดีเด่น ชุมชนเข้มแข็ง ยึดหลักบวรในพระพุทธศาสนา ผู้ใหญ่บ้านได้รับเลือกให้เป็นผู้มีผลงานดีเด่นชั้นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิสาหกิจชุมชนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านทุ่งมะขามป้อม ประจำปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับเลือกให้เข้ารับรางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ โครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวย เมืองสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข รางวัลเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างความปลาบปลื้ม อย่างหาที่สุดมิได้ แก่พสกนิกรชาวไทย ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เป็นอย่างยิ่ง